พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของการที่จะทำให้วิชชาเกิดขึ้นจนนำไปสู่การหลุดพ้น ก็ต้องรู้ว่าวิชชากับวิมุตติเนี่ยอะไรคืออาหารของมัน พระพุทธองค์ตรัสว่าสัมโพชฌงค์คืออาหารของวิชชา วิชชาคือความรู้ เมื่อมีความรู้อวิชชาหรือโมหะก็จะถูกละไป เพราะฉะนั้นจะต้องมีสัมโพชฌงค์อยู่ตลอด แล้วก็ต้องมารู้ว่าจะทำยังไงให้เกิดสัมโพชฌงค์7อาหารของสัมโพชฌงค์7คือสติปัฏฐาน4คือกายเวทนาจิตธรรม แล้วทำยังไงจะทำให้เกิดสติปัฏฐาน4ก็จะต้องมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต คือจะต้องมีศีลที่บริบูรณ์ แล้วจะทำยังไงให้มีศีลที่บริบูรณ์อยู่ตลอด ต้องมาสำรวมอินทรีย์ คือมีอินทรีย์สังวร คือต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอด แล้วทำยังไงจะทำให้สำรวมกายวาจาใจอยู่ตลอด ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอด แล้วทำยังไงจะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอด ต้องมีโยนิโสมนสิการ คือความแยบคาย ถ้าไม่มีความแยบคาย สติสัมปชัญญะก็ยังไม่เกิด เพราะมันไม่มีอาหาร อาหารของมันคือความแยบคาย โยนิโสมนสิการ แล้วเราจะทำยังไงให้มีความแยบคาย อาหารของความแยบคายคือศรัทธา จะต้องมีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว ทำยังไงจะให้มีศรัทธา จะต้องฟังธรรม ศึกษาธรรม เรียนรู้ธรรม จะทำอย่างไรให้สามารถฟังธรรมได้ตลอด จะต้องคบหากัลยาณมิตร คบหาเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือฟังธรรมนั่นเอง เมื่อมีการคบหากัลยาณมิตร มีเพื่อนที่ดี ได้ฟังธรรม แล้วเดี๋ยวก็จะมีศรัทธามากขึ้น เมื่อมีศรัทธามากก็จะมีความแยบคาย เมื่อมีความแยบคาย ได้โยนิโสมนสิการก็จะเป็นสติสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมีสติสัมปชัญญะก็จะสามารถที่จะสำรวมอินทรีย์ได้ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ดีขึ้น เมื่อสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ ศีลก็จะบริบูรณ์ คือกุศลกรรมบท10จะบริบูรณ์ กายวาจาใจก็สะอาด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็จะสุจริต แล้วก็จะทำให้ได้สติปัฏฐาน4อยู่กับกายเวทนาจิตธรรม พึ่งตนพึ่งธรรมได้ แล้วก็จะได้องค์แห่งความรู้คือสัมโพชฌงค์7คือจะได้สติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่เป็นองค์แห่งความรู้ที่เป็นปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ก็จะได้วิชชาวิมุตติคือการหลุดพ้นจากขันธ์ห้าดับกิเลสได้ ดับตัณหาอุปทานได้ ทำไปเรื่อยๆ ทำให้มาก ทำให้เจริญ มีศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ท่านใดก็มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟัง ตั้งใจฟัง เดี๋ยวลำดับธรรมมันก็จะเกิดขึ้น เราจำธรรมได้นำมาใคร่ครวญพินิจพิจารณา ก็จะเข้าใจธรรมมากขึ้นมากขึ้น มันต้องสะสม มันต้องสร้างอินทรีย์ สร้างบารมี